สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หลายฟ้าหลายปีเนาะ <laughs> บ่ได้พาพี่น้องวกมาหาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจักเทื่อนะครับ เมื่อวานนะครับ มีแฟนคลับโทรมานะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปหดต้นกล้วยนะครับ ช่วงนี้กล้วยกำลังแทงหน่อซั่น ก็เลยอยากให้ <coughs> กล้วยเจริญเติบโตดีก็เลยเอาไปหดนะครับ ใส่ค่อนข้างจะเข้มข้นแหน่จักหน่อยเพิ่นว่า ก็คือ 2 แก้วต่อน้ำ 1 บัวนะครับ ก็ประมาณ 2 แก้วต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับ ปรากฏว่าหน่อกล้วยเพิ่นเหลืองนะครับ ใบกำลังปีนขึ้นมาเนี่ยเหลืองเลยว่าซั่นว่า <laughs> มันเป็นหยังคือเหลืองว่าซั่น ทั้งที่ฟังจากหลายๆคลิปก็บอกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ มันไม่ใช่กรดนะครับ ก็คือมันมีสภาวะเป็นด่างอ่อนๆหรือเป็นกลางว่าซั่นนะครับ ปกตินี่ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกว่า ถ้าใส่น้ำจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ในปริมาณเข้มข้นนี่จะเฮ็ดให้ใบไหม้นะครับ เป็นอันตรายต่อต้นพืช เนื่องจากว่าไอ้ความเป็นกรดของเขานะครับ ความเป็นกรดของน้ำจุลินทรีย์แล้วนั่นนะครับ เช่น จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์น้ำหมักปลา หรือจุลินทรีย์น้ำข้าวหม่านะครับ จะไปไหม้เคลือบผิวของใบ เฮ็ดให้ใบไหม้ใบหยังว่าซั่น แต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ <coughs> มันบ่ได้เป็นกรดนะครับพี่น้อง เฮาเอาอันนั้นมาวัดเบิ่งก็รู้สึกว่าจะเป็นด่างอ่อนๆ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะวัดให้เบิ่งเส้นนะครับ เพื่อความมั่นใจเนาะ อันได้มาแล้วนะครับ สำหรับเครื่องวัดเนาะนะครับ เอาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างลองเบิ่งนะครับ จุลินทรีย์ตัวอื่นนะครับพี่น้อง เช่น จุลินทรีย์ที่หมักด้วยกากน้ำตาล หรือกลุ่มแป้ง กลุ่มน้ำตาล กลุ่มกินแป้งกินน้ำตาลนี่ เขาจะผลิตกรดอินทรีย์ขึ้นมา อาจจะเป็นกรดแลคติก กรดอินทรีย์ กรดน้ำส้มหยังก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่ผลิตนะครับ เดี๋ยววัดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆนะครับ น้ำจุลินทรีย์ตัวนี้นะพี่น้อง แล่นรู้แล้วรู้อะไรที่นี่ นั่นก็คือนะครับ ยิ่งปาไปโดนยิ่งเป็นด่างนี่พี่น้องนะครับ อันนี้ได้ 9.1 นะครับพี่น้องนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 9 จุดประมาณ 9 นะครับ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้หลายเดือนหลายเดือนแล้วนะครับ นะครับ ฉะนั้นบ่เป็นกรดนะครับ ว่าที่จะไปใบ ไอ้เฮ็ดให้ใบไหม้นะก็คงจะบ่มีนะครับ แต่เป็นหยังจั่งเหลืองบัดนี้นะครับ แฟนคลับท่านนั้นว่าเมื่อมันบ่ได้เป็นกรดเป็นด่างแล้ว เฮาไปหดเป็นหยังใบไหม้จั่งเหลืองว่าซั่นนะครับ ก็เนื่องจากว่าอยู่ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันจะมีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นว่าเขาบ่ได้เป็นกรดเป็นด่างแล้วใส่เท่าใดก็ได้ บ่แม่นเด้นะครับพี่น้องนะครับ มันจะมีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ ซึ่ง เลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่เนี่ยนะครับไอ้ก๊าซตัวนั้นแหละครับพี่น้องจะไป รบกวนระบบการทำงานของรากพืช นะครับเฮ็ดให้รากพืช ชะงัก ดูดอาหารบ่ได้ดูดน้ำบ่ได้นะครับจึงเฮ็ดให้พืชแสดงอาการเหลืองนะครับพี่น้องนะครับนั่นก็คือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อยู่ในนี้อีกอย่างหนึงนะครับความเข้มข้นของแร่ธาตุก็อาจจะมีนะครับใส่เข้าไปมากๆนะ ก็อาจจะมีผลกับพืชได้นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะชอบทุ่งลองวัดเบิ่งนะครับ <coughs> ความเข้มข้นหรือค่าการนำไฟฟ้าจะซ้ำใดเนาะ ตั้งไปที่ค่า EC นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเขาจะชอบทุ่งวัดด้วยมันเป็นค่าศูนย์ ค่า EC อยู่นี่นะครับพี่น้อง บ่ได้สูงนะครับค่า EC ก็บ่ได้สูงนะครับพี่น้องนั่นแสดงว่าไอ้ แร่ธาตุต่างๆบ่หลายนะครับพี่น้อง แร่ธาตุที่เป็นแร่ธาตุอาจจะเป็นสารอาหารของพืชนี่มีบ่หลายนะครับพี่น้องค่า EC อยู่ที่ บ่ถึง 2,000 นะครับ 1,000 กับ 2นะครับ มิลลิซีเมนส์นะครับพี่น้องนะครับ บ่สูงนะครับ ค่าธาตุอาหารบ่สูง แต่ว่าเป็นหยังใส่แล้วพืชจะงามก็ตามที่เขาจะชักทุงบอกนั่นแหละนะครับเขาจะไปละลายแร่ธาตุในดินนะครับพี่น้องนะครับอีกอย่างหนึ่งเขาก็ตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในตัวของเขานะครับเฮ็ดให้พืชงาม แล้วก็ไปสลายย่อยสลายแร่ธาตุในดินนะพี่น้องเนาะนะครับ ไปกำจัดของเสียอยู่ในดินเช่นเขาใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปแล้วนะครับเกิดการหมัก เกิดการย่อยสลายการย่อยสลายการหมักเนี่ยย่อมจะเกิดก๊าซเกิดแก๊สนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ก็ไปกินก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซมีเทนที่เกิดในการย่อยนะครับ อันที่พี่น้องอันถามมาว่าไส้หลายเป็นยังจังเหลืองก็ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกนั่นก็คือ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่อยู่ในนี้นะครับพี่น้องนะครับ จะไปรบกวนรากพืชของพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ รากพืชมีปัญหาในการดูดน้ำดูดอาหาร นะครับพี่น้องนะครับ ถ้าใส่หลายๆก็มีโอกาสที่จะตายได้หรือเปื่อยได้คือกันนะครับพี่น้องฉะนั้นต้องอยู่ในความพอดีพอดีด้วยพี่น้องนะเห็นว่าเขาบ่ได้เป็นกรดเป็นด่าง แต่ว่าเฮาก็ ต้องใส่แบบ มีข้อจำกัดนะครับพี่น้องนะครับต้องใส่แบบมีข้อจำกัดนะครับ แต่น้ำเปล่าๆหรือหดไปหลายๆก็ยังตายได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับความชื้นสูงพอนะครับถ้าอย่างน้ำที่มีแร่ธาตุละลายหรือมีก๊าซอย่างต่างๆละลายอยู่ก็ยิ่งจะ ถ้าใส่ในปริมาณเข้มก็ย่อมเป็นอันตรายต่อพืชแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้น แฟนคลับที่ถามมาก็ได้คุยกันไปแล้วเนาะก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นคลิป ปันพี่ปันน้องฟังอีกเทื่อนึงนะครับ เพื่อหลายท่านยังบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับการใช้นะครับ เมื่อใช้บ่เป็นใช้บ่ถืกลักษณะ ก็จะไปว่าของเขาบ่ดีก็บ่แม่นนะครับพี่น้องนะครับ อยู่ที่ตัวเฮาผู้ใช้นะครับ ทุกอย่างนะครับ บรรดาปัจจัยการผลิตต่างๆ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ย เป็นจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ มันก็มีข้อจำกัดทั้งเบิดนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิใช้พร่ำเพรื่อนะครับ ถึงจะเป็นอินทรีย์ ถึงจะปลอดภัยนะครับ แต่บางเทื่อมันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับ <coughs> คือสมุนไพรเฮาเนี่ยแหละนี่ ปลอดภัยต่อสุขภาพ ไร้สารเคมี บัดดึกเข้าไปเกินขนาดก็ลองเบิ่งเท่านั้นเนาะ สักแงกๆ ได้คือกันนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ท่านที่ถามเข้ามานะครับ ก็ตอบให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันบ่ได้เป็นกรด บ่ได้เป็นด่างอย่างแรง บ่ได้เป็นกรดอย่างแรง เมื่อใส่ในปริมาณหลายเป็นหยังใบจั่งเหลืองจั่งแหล่จั่งหล่นจั่งไหม้ไป ก็สาเหตุของเขาก็คือนี่นะครับพี่น้อง สารละลายที่อยู่ในนี่แหละนะครับ บ่ว่าจะเป็นก๊าซพิษนะครับ มีก๊าซพิษด้วยนี่พี่น้องนี่ อยู่ในนี่นะครับ ถ้าบ่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็บ่อยู่นะครับ บ่อยู่นะครับ สังเกตท่านเฮ็ดไปโดนๆ บ่ใส่จักเทื่อ เป็นหยังสีจั่งจืดลงจืดลง เป็นเนื่องจากก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เบิดนะ เมื่อเติมไข่เน่าลงไปเหม็นตึมขึ้นมา มีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ การแตกตัว การขยายตัวของจุลินทรีย์ก็เพิ่มขึ้นคือกันนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้เนี่ย เขาใช้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ เป็นพลังงาน เป็นอาหารเขาเนาะพี่น้องเนาะ โดยการไปเปลี่ยนเป็นสารประกอบซัลเฟอร์นะครับ ก็คือเอาไฮโดรเจนไปใส่นะครับ เอาไฮโดรเจนไปใส่นะครับ ก็เหลือแต่ซัลเฟอร์ ซัลไฟด์ก็ซึ่งบ่เป็นพิษนะครับ ไม่เป็นพิษสำหรับพืชเนาะนะครับ มันไปเปลี่ยนก๊าซพิษเป็นก๊าซดีนั่นเองนะครับพี่น้อง อ่ะ ท่านที่ถามเข้ามาก็ตอบให้พี่ให้น้องฮู้แล้วนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ให้เก่าโดนๆ จะได้มีโอกาสนำสาระมาฝากพี่ฝากน้อง ออกจากงานมาก็ยากอย่างเดียว <laughs> นะครับพี่น้อง นางเอกเฮาฟาร์มงัวนะครับ ดูแลฟาร์มงัว ขวัญใจชาวทุ่งก็ดูแลร้านค้าเนี่ย ดูแลฟาร์มงัวเนี่ย หนักๆ จะดูแลร้านค้าเนาะ ลูกชายเขาก็หาเงินหาคำไป เฮาก็ดูแลกิจการไปนะครับ แต่กับถ้ามีเวลาก็จะมาคุยกับพี่กับน้องให้เขา ท่านที่มีปัญหาถามเกี่ยวกับบรรดาดิน บรรดาปุ๋ย จุลินทรีย์ต่างๆ ก็นำมาตอบพี่ตอบน้องคือเก่าแหละครับ ให้สาระน่ารู้กับพี่กับน้องคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ อ่ะ ท่านใดที่มีปัญหาอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาเดี๋ยวถ้าตอบได้ก็ตอบไป ตอบบ่ได้หรือมันยืดมันยาว ก็จะทำเป็นคลิปมาบอกพี่บอกน้องลักษณะนี้แหละนะครับพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ